โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover จากเซิร์ฟเวอร์ Garena นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนของสำหรับสายฟรีแล้วกันนะครับว่าเราจะทำตัวละคร LR เนี่ยขึ้นวันแรกเนี่ยเราต้องทำอะไรยังไง แต่ขอย้ำนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ Garena เนี่ยจากที่ผมเล่นๆมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าพวก dungeon EXP หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างได้ EXP น้อยไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นตัวของญี่ปุ่นผมเล่นเป็นแบบสายฟรีอ่ะ ผมเล่นแบบว่าวันแรกอ่ะ จริงๆจังๆวันแรกแบบสายฟรีจริงๆเลย ผมเคยทำตัวละครขึ้น LR นะขอย้ำสามตัวในวันเดียว แต่พอผมมาเล่นในเซิร์ฟ Garena แล้วผมเติมไปประมาณ สี่พัน อ่าประมาณ สี่พันแปดร้อย มั้งครับประมาณเนี้ยคือต้องบอกว่าผมก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ EXP แบบค่อนข้างน้อยมากๆในการฟาร์ม dungeon อยู่นะเพราะแต่ว่ามันมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคืออุปกรณ์เสือกฟาร์มหาง่ายว่ะ เออ Garena เนี่ยแปลกๆครับ EXP ฟาร์มหายากอุปกรณ์ฟาร์มหาง่าย ผมก็เลยแบบรู้สึกว่าเออการที่จะทำตัวละคร LR ขึ้นเนี่ยถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยอาจจะต้องเจาะจงตัวใดตัวหนึ่งไปเลยนะครับไม่งั้นเนี่ย ปัจจัยหลักๆ คือแบบไม่งั้นมันเล่นไม่ได้ แล้วก็ไอตัวพวกที่มันเป็นใบ clover สีทองอ่ะนะครับที่มันเป็นหินเนี่ยสีทองในการอัพตัวละครเนี่ยสายฟรีหาได้เยอะครับจากอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมไปพูดให้ฟังอีกทีนึงแล้วแต่ก่อนที่เราจะไปดูด้วยกันเผื่อใครแบบว่าหาในส่วนของร้านเติมเกมนะครับผมแนะนำ Maru Shop เลยนะครับนะรวดเร็วสะดวกปลอดภัยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับสามารถทักไปที่อ่าเป็นแฟนเพจหรือว่าทักไป add ไลน์ไปก็ได้แนะนำว่า add ไลน์นะครับจะเร็วกว่านะแล้วก็ในส่วนของร้านค้าเนี่ยนะครับนะปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมาแล้วก็สามปียอดกดถูกใจถูกติดตามเนี่ยนะครับใน Facebook เนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะครับรับเติมทั้ง อาร์ โอ วี Roblox Free Fire และแม้แต่ในส่วนของ Black Clover เนี่ยก็รับเติมด้วยเช่นกันสามารถทักไปได้นะครับเนาะโอเคแล้วก็เผื่อใครหากลุ่ม Black Clover อยู่อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อันดับแรกนะครับต้องบอกก่อนว่า ไอ ดี นี้เนี่ยผมเล่นเป็นสายเติมอะนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ฟาร์มของฟาร์มของเลยเพราะว่านั่งทำแต่คลิปนะพูดตรงๆเลยนะครับนั่งทำแต่คลิปเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยที่ผมลองเล่นมาแล้วเนี่ย EXP เนี่ยแม่งหาโคตรยากเลยครับเซิร์ฟ Garena EXP หายากแต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยหาง่ายมากผมอะไปลง dungeon นะเดี๋ยวผมพูดให้ฟังก่อนผมไปลง dungeon อุปกรณ์เนี่ย เป็นระดับประมาณระดับตอนแรกเนี่ยผมไปลงระดับเก้าอ่ะครั้งเดียวแม่งได้ UR เลยไปลงระดับสิบเอ็ดครั้งเดียวแม่งก็ได้ UR เหมือนกันแต่ว่าไปฟาร์ม EXP อ่ะ เชี่ยทำไมแบบมัน drop ยากจังวะคือผมลงเป็น สิบยี่สิบ รอบอีสีแดงนี่ยังไม่ออกเลยครับเราต้องไปฟาร์ม dungeon อ่าตัวของ EXP เนี่ยด่านที่สิบสามอ่ะมันถึงจะออกพวกนี้บ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า ทำไมเซิร์ฟ Garena มันออกยากๆแปลกๆ อี เอ็กซ์ พี แต่ว่าปัจจัยหลักๆเนี่ยในการทำตัวละครขึ้น LR เดี๋ยวเราจะมาพูดโดยรวมก่อนแล้วกัน เกมของเซิร์ฟ Garena เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราต้องทำค่าความสัมพันธ์หรือว่าหัวใจเนี่ยนะครับให้เป็นเลเวลสี่เพื่อขึ้น UR ให้เป็นเลเวลสิบเพื่อขึ้น LR ถ้าเป็นตัวละครระดับ SR นะแต่ว่าถ้าเป็นตัวละครระดับ SR เนี่ยเราต้องขึ้นนะระดับหัวใจเนี่ยหรือว่าค่าความสัมพันธ์เนี่ยให้เป็นเลเวลหนึ่งเนี่ยเราจะขึ้นจาก SR เป็น SSR SSR ได้เนี่ยแล้วก็ขึ้นเลเวลหกเนี่ยเพื่อทำตัวละครให้เป็น UR อ่าแล้วก็เพื่อขึ้นเลเวลสิบเนี่ยให้เป็น LR เหมือนกันนะครับเนาะหลักๆเนี่ยจะประมาณนี้แล้วก็คราวนี้เนี่ยเราต้องหาพวกใบ clover เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวละคร SR เนี่ยอ่าตัวละคร SR เนี่ยเราจะต้องใช้สีฟ้าในการเลื่อนขั้นถูกไหมถ้าเป็นตัวละคร SR เนี่ยเราต้องใช้ประมาณ แปด ชิ้น เพราะว่ามันจะต้องขึ้นระดับ SSR ก่อน แล้วก็ไปขึ้นระดับ UR ก่อน พอเราเป็น UR แล้วเนี่ยมันจะไม่จำเป็นต้องใช้ใบ clover สีฟ้าแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวละครระดับ SSR เนี่ยเราจะใช้ตั้งแต่ตอนที่ขึ้น UR เนี่ยนะครับเป็นตัวของใบ clover เนี่ยสีทองเนี่ยนะครับหรือว่าไอตัวนี้นะนี่ไอตัวนี้นะครับนี่เราต้องใช้ตัวนี้เนี่ยนะครับใน สี่ อัน เมื่อเราอัพเป็น สี่ อันแล้วเนี่ยมันจะเป็นใบ clover แบบนี้ แล้วเราต้องทำตัวละครให้ขึ้นเลเวลหกสิบ เพื่อขึ้นระดับ UR ประมาณนี้อ่ะและพอเราเป็น UR แล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องอัพต่อครับแสดงว่าเราใช้แค่ใบ clover สี่ ชิ้น เดี๋ยวเราไปพูดอีกทีว่าหาจากไหนนะครับแล้วก็คราวนี้เนี่ยพอเราอัพไปเป็นเลเวลแปดสิบเนี่ยนะครับเราสามารถอัพขึ้น LR ได้เลย แต่ปัจจัยคือเราต้องทำค่าความสัมพันธ์ให้เป็นเลเวลสิบก่อนอย่างที่บอกนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคในการเล่นเนี่ยเราถ้าเป็นสายฟรีนะขอย้ำเราจะอัพแบบว่าช่วงต้นเกมเนี่ยได้แค่ตัวเดียวเลย แล้วก็ตัวของใบ clover สีทองเนี่ยหรือว่าหินเนี่ยนะครับหาได้จากอะไรบ้าง ตัวละครระดับ SSR เนี่ยจะได้มา สอง ชิ้นเมื่อค่าความสัมพันธ์อยู่ที่เลเวลสองนะครับแล้วก็เลเวลเจ็ด หาได้ สอง ชิ้นจากตรงนี้เพราะฉะนั้นใครมีตัวละครระดับ SSR เยอะเนี่ยบอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบครับอย่างเช่นตัวนี้สองตัว สอง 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 ตัว รวมกัน ห้า ตัวเนี่ยผมจะได้ประมาณ สิบ ชิ้นถูกไหมแล้วคราวนี้เราสามารถหาฟรีได้จากไหนบ้างนะครับ quest รุ่นพี่แม็กนามีครับ quest รุ่นพี่แม็กนามีระดับหนึ่งระดับสองระดับสามเนี่ยมีเหมือนกันหมดเลยนะครับประมาณนี้นะนะแล้วก็ไอ้พวกที่มันเป็นของขวัญใช้อัพตัวละครเนี่ยขึ้นค่าความสัมพันธ์เนี่ยก็สามารถหาได้จากรุ่นพี่แม็กนาเหมือนกัน แล้วก็หาได้จาก dungeon ตรงนี้ครับ dungeon เรียกได้ว่าเป็น dungeon อาหารแล้วกันนะครับสามารถรับได้จากตรงนี้ถ้าเราเล่นผ่านด่านสามด่านทั้งหมดได้ของเยอะมากครับสังเกตนี่ดูดิ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขในการผ่านนะบางตาบางตาต้องใช้แอสตาต้องรอดชีวิตทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยบางตาต้องใช้ตัวละคร defender อะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะแล้วก็เราหาได้จากอะไรอีกครับไปดูตรงนี้ค่าความสำเร็จค่าความสำเร็จจะได้ตอนเลเวลหนึ่งและก็เลเวลสี่นะครับเลเวลสี่เนี่ยจะได้เหมือนกันเนี่ยสังเกตผมเนี่ยเป็นเลเวลห้าสิบไอประมาณห้าสิบเจ็ดเปอร์จะได้อีกอันหนึ่งเหมือนกันประมาณนี้เนาะแล้วก็คราวนี้ได้จากอะไรบ้างนะครับได้จากการเอ่อเรียกได้ว่าเป็นการเล่น อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดก่อนอ่ามันจะมีการซื้อในร้านค้าด้วยนะครับการซื้อในร้านค้าร้านค้าเนี่ยเราจะไปที่ร้านค้าชิ้นส่วนจอมเวทครับแล้วก็กดไปที่ตัวการเติบโตสังเกตมันจะมีให้แลกอันนี้คือใช้เศษตัวละครสีทองในการแลกอันนี้คือยากอันนี้ใช้เศษตัวละครสีฟ้าในการแลกสามชิ้นจะแลกเป็นตัวใบ clover อ่าสีทองได้เลยอ่าก็คือแต่ว่าต้องเป็นตัวละครเท่านั้นนะเป็นเศษตัวละครนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็พวกนี้ครับเนี่ยสีฟ้าสีเขียวเนี่ยเราก็สามารถใช้ของในการแลกเนี่ยได้เหมือนกันแล้วก็ต่อไปครับต่อไปเนี่ยมันจะเป็นตัวของใบ clover สีทองเหมือนกันแต่ว่าต้องใช้หินหินเนี่ยเราต้องใช้ห้าอันในการขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นตัวของเศษจะใช้สามเศษตัวละครถ้าเป็นของชิ้นส่วนไอตัวหินตัวนี้เนี่ยเราจะใช้อยู่ที่ประมาณห้าอันมาประมาณนี้สามารถเอามาแลกได้นั่นเองครับแล้วก็จะมีอะไรอีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดก่อน อ่าอ่ารู้แล้ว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 นะครับอ่าไปที่ท้าทายครับไปที่ท้าทายตรงนี้นะนี่ตรงนี้นะอ่าไปที่ตัวของจำกัดเวลาครับเราสามารถตีโนเอลเนี่ย drop ได้ครับอ่าโนเอลเนี่ยสามารถ drop ได้เหมือนกันอ่าถ้าผมผ่านเลเวลสี่เนี่ยผมจะการันตีได้หนึ่งอันเลยแต่ว่าเราลงทุกครั้งเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้ของพวกนี้เหมือนกันสังเกตแต่ละด่านครับมันจะมี item เนี่ยที่แตกต่างกันอ่าระดับสี่เนี่ยการันตีได้แน่นอนในการลงผ่านครั้งแรกแล้วก็จะมีตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยเป็นการลงเหมือนกันไปท้าทายตัวนี้นะครับอ่าสกุลเงินเนี่ยของโลกเนี่ยนะโถงความทรงจำเนี่ยการที่เราลงเนี่ยนะครับมันมีโอกาสได้พวกนี้ด้วยเห็นไหมอ่ายิ่งด่านไกลเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ของได้ของอะไรเยอะขึ้นด้วยประมาณนี้นะครับเห็นไหม อ่าได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยจะ cooldown ประมาณสามชั่วโมงหนึ่งครั้งก็ให้มาลงเรื่อยๆแล้วกันเผื่อใครฟลุกเนี่ยก็จะได้อันนี้ไปประมาณนี้นะครับเนาะหลักๆโดยรวมเนี่ยการหาเศษเนี่ยผมมองว่าในเกมเนี่ยมันมีเยอะอยู่นะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ากิจกรรมมีแจกหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นกิจกรรม อ่ากิจกรรมรายวันครับเป็นกิจกรรมตัวนี้เป็นกิจกรรม login นะครับนี่เห็นไหมวันที่หนึ่งวันที่สองครับเราสามารถกดไปที่ตัวของอันนี้ได้นะครับไปกิจกรรมแล้วก็นี่ครับภารกิจเจ็ดวันเห็นไหมสามารถได้รับของพวกนี้ด้วยซึ่งมีตัวนี้ด้วยหนึ่งอันนะครับก็คือทำ quest ประมาณสองวันก็จะได้หนึ่งชิ้นนะครับประมาณนี้แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้แล้วกันนะอ่าได้ของเยอะพอสมควรอยู่เหมือนกันแล้วก็เอ่อ Battle Pass เนี่ยเป็นการเติมเงินนะเราไม่พูดแล้วกันกิจกรรมมีอันไหนอีกฟรี มีไหนอีกฟรีที่ได้ไหม อ่าอันนี้น่าจะไม่มีนะครับอันนี้เป็นการลงตัวของ dungeon อ่าฟาร์มฟาร์มไอตัวค่าความสัมพันธ์นะครับ อันนี้เติมเงินอ่าอันนี้เป็นออนไลน์นะครับ ออนไลน์ครบเก้าสิบชั่วโมงอ่าเก้าสิบนาทีนะครับได้ของเนาะอ่าหลักๆน่าจะมีประมาณนี้ครับในส่วนตัวของการหาอ่าใบ clover สีทองแล้วกันนะครับเนาะแล้วคราวนี้เนี่ยนะครับอ่าอ่าผมลืมไปอีกอย่างหนึ่งมันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับมันคือการเล่น dungeon แบบเนื้อเรื่อง เราสามารถเล่น dungeon เนื้อเรื่องเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยไปเรื่อยๆมันจะได้ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจบบทที่สองเนี่ยเราจะได้ประมาณสามชิ้นมั้งอ่าประมาณนี้ใบ clover สีทองเนี่ยได้ประมาณสามชิ้น เพราะฉะนั้นไอเนี้ยคือวิธีในการหาใบ clover สีทองนั่นเองครับแล้วคราวนี้เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง เมื่อเริ่มต้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าอยากไปได้ไกลเนี่ยหาทีมสีฟ้าใช้ครับอาจจะเป็นตัวของยามิฟ้าโลตัสนะครับมาร์สหรือว่าชามี่ถามว่าเอาตัวอะไรออกได้นะครับเอาตัวของมาร์สออกได้เปลี่ยนเป็นตัวของโซโซมารอนได้นะครับตัวของน้องคนนี้นะ เราสามารถใช้โซมารอนเนี่ยแทนตัวของมาร์สได้นะครับนี่แทนตัวนี้ได้ หลักๆเลยเนี่ยเราอ่ะผมมองว่าเราขาดยามิกับโลตัสเนี่ยไม่ได้ใช้ชามี่ได้ถ้าไม่มีชามี่ใช้ตัวนี้ถ้าไม่มีตัวนี้ใช้ตัวนี้ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ตัวของแท้งเนี่ยใช้โซมารอนได้ประมาณนี้หลักๆเลยเราต้องหาตัวละครประมาณนี้แล้วเราต้องเลือกเล่นเป็นยามิเป็นตัวแบกนะครับเนาะแล้วก็อาจจะเล่นเป็นแท้งหรือว่าเล่นเป็นตัวของโลตัสเนี่ยก็ได้แล้วแต่แนะนำว่าถ้าใครทำของมาก่อนเนี่ยนะยามิแล้วก็โลตัสแล้วก็ตัวของตัวแท้งก็ได้แต่ถ้าอยากเล่นด่านแบบสบายๆให้ทำยามิแล้วก็ทำตัวแท้งประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วคราวนี้เนี่ยอันดับแรกเลยที่เราต้องเล่นคือผ่านด่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆผ่านด่านเนื้อเรื่องจนกว่าเราจะไม่ผ่านมันจะสามารถอัพเลเวลตัวนี้แล้วเราเนี่ยจะได้ตัวของรองเท้าเนี่ยพลังงานเนี่ยมาเยอะมากนะครับอันดับแรกเลยเมื่อเราเล่นด่านไปจนเราไม่สามารถผ่านไปต่อได้ให้มาลง quest ตัวนี้ครับไม่ใช่ quest สิให้มาลง dungeon อี เอ็กซ์ พี ก่อน dungeon อี เอ็กซ์ พี เนี่ยให้เราฟาร์มไปก่อนครับฟาร์ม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 ไปก่อนฟาร์มไปก่อนในระดับหนึ่งนะครับพอเราขึ้นตัวละครระดับ ยู อาร์ ได้เนี่ยนะครับให้เรามาลง dungeon อุปกรณ์ สีแดงนะครับแล้วให้เราผ่านมาประมาณถึงด่านแปดด่านเก้าครับด่านเก้าเนี่ยผมว่าหลักๆเคยถ้าอยากฟาร์มอุปกรณ์ระดับ ยู อาร์ ก่อนเนี่ยให้ถึงประมาณด่านเจ็ดหรือไม่ก็ด่านแปดครับจะผ่านด่านได้ค่อนข้างง่ายด่านเจ็ดก่อนก็ได้แล้วเราฟาร์มหาของเนี่ยให้มันครบประมาณเซตสี่ชิ้นให้ตัวละครทุกตัวนะครับฟาร์มให้มันครบเลยอาจจะเป็นระดับ เอส อาร์ หรือว่าระดับ ยู อาร์ ก็ได้นะครับฟาร์มให้มันครบพอเราฟาร์มครบแล้วเนี่ยนะครับเรา อี เอ็กซ์ พี ประมาณอ่าหกสิบทุกตัวละครใช่ไหมเลเวลหกสิบทุกตัวละครขึ้น ยู อาร์ ได้แล้วเนี่ยแล้วให้เราเนี่ยไปลง dungeon ต่อไปลง dungeon ต่อจนกว่าจะไม่ผ่านเหมือนเดิมครับแล้วให้เรามาฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ยาวๆแบบนี้มันเป็นการฟาร์มแบบวน loop ครับต้องเข้าใจฟาร์มแบบวน loop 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 ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วเราแบบได้ อี เอ็กซ์ พี มาในระดับหนึ่งขึ้นเลเวลแปดสิบใช่ไหมครับแล้วให้เราไปลงด่าน dungeon จนกว่าจะไม่ผ่านลงด่าน dungeon ธรรมดาเนี่ยจนกว่าเราจะไม่ผ่านแล้วใช่ไหมคราวนี้ให้เราพักมาฟาร์มอาวุธ มาฟาร์มอาวุธต่อเพื่อไปฟาร์มอุปกรณ์ระดับเลเวลสิบสามให้ได้มันจะมีโอกาสออกของ LR เพราะฉะนั้นถ้าเราดันมาจนถึงด่านนี้ได้เนี่ยก็ดีแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยแนะนำว่าให้ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยด่านสิบสามไปให้ได้ก่อนนะครับมันจะมีโอกาสได้ อี เอ็กซ์ พี ระดับ ยู อาร์ LR ด้วยนะครับฟาร์มตัวเนี้ยไปได้เรื่อยๆก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการเล่นแบบวน loop วน loop วน loop แบบนี้แล้วถ้าเงินเราไม่พอเนี่ยหรือว่าพลังงานเราไม่พอใช่ไหมครับไปที่ลังครับหรือว่าตัวของหน่วยกระทิงดำให้เราไปที่ลังเนี่ยแล้วเราไปกดรับของตรงนี้ กดรับของตรงนี้เนี่ยมีโอกาสได้เงินนะครับได้ในส่วนของพลังงานเนี่ยมาเล่นต่อด้วยแล้วถ้าพลังงานเราไม่พอสามารถซื้อได้ครับซื้อได้เนี่ยนะวันหนึ่งซื้อได้ห้าครั้งแต่ว่าก็แนะนำว่าให้ซื้อประมาณสามครั้งก็พอนะครับแล้วถ้าพลังงานเราไม่พอสามารถแลกในร้านค้าได้เหมือนกันครับไปร้านค้าชิ้นส่วนเราสามารถแลกในร้านค้าได้เหมือนกันอ่าใช้เศษอ่าตัวเขียวหนึ่งเศษเนี่ยแลกได้เป็นรองเท้าแปดสิบเศษเห็นไหมวันหนึ่งแลกได้สี่ครั้งประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยใช้เศษตัวของสีฟ้าเนี่ยสามเศษในการแลกรองเท้าสองร้อยซึ่งก็แล้วแต่ใครจะแลกนะครับนะประมาณนี้ผมว่ามันก็สิ้นเปลืองไปแต่ว่าใครอยากอัดก็คืออัดไปเลยใครเน้นสายเปิดกาชานั่นเองนะครับให้อัดไปเลยนะประมาณนี้เนาะแล้วก็คราวนี้ครับ ถ้าเราแบบว่ายังรู้สึกว่าเอ้ยขาดเงินเนี่ยนะครับแนะนำว่าไปลง arena ครับไปลง arena แล้วเอาตัวของเหรียญ arena เนี่ยไปแลกของร้านค้า arena อ่าร้านค้า arena เนี่ยเราสามารถแลกเงินมาได้หนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยตอนนี้ผมฟาร์มเป็นหกร้อยเหรียญผมสามารถแลกเงินได้ประมาณ หนึ่งแสนครับประมาณ หนึ่งแสนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถฟาร์มหาจากพวกนี้ได้นั่นเองนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าใครแบบว่าอยากฟาร์มเงินฟาร์มอะไรก็สามารถฟาร์มที่ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็อย่างที่บอกครับเราเน้นเล่นเน้นเล่นเน้นเล่นไปเรื่อยๆแบบนี้มันเป็นการฟาร์มวน loop เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครเราเนี่ยถ้าเรามีพลังงานมีอะไรเนี่ยแล้วก็อย่างหนึ่งครับถ้าเราเล่นจบบทที่สองมาบทที่สามเนี่ยมันจะเปิดตัวของกิลหรือว่าหน่วยซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถทำ quest ครับเราสามารถทำ quest นะแนะนำว่าทำภารกิจเนี่ยมันจะมีภารกิจหนึ่งก็คือลง arena หรือว่าลง พี วี พี เนี่ยครบสิบครั้งเราจะได้เหรียญตัวเนี้ยสองร้อยแล้วเราเอาเหรียญตัวเนี้ยไปซื้อครับไปซื้อพลังงานมาเล่นต่อ เห็นไหมมันจะเป็นการใช้แบบวน loop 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 แบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคในการเล่นเนี่ยหลักๆคือมีประมาณนี้เลยครับคุณจะสามารถขึ้น LR ได้เพราะฉะนั้นต้องดันด่านไปให้ได้ไกลที่สุดดันด่านไม่ไหวกลับมาฟาร์ม EXP ฟาร์ม EXP แล้วไปฟาร์มอุปกรณ์ฟาร์มอุปกรณ์เสร็จแล้วได้ครบสี่ชิ้นไปตัวของ dungeon dungeon ไม่ไหวฟาร์ม EXP ยาวๆจนขึ้น LR ได้นะ LR ได้ปุ๊บเราก็มาเล่นในส่วนของอุปกรณ์อุปกรณ์ไม่ไหวแล้วรู้สึกได้ของดีแล้วไปลง dungeon ธรรมดาต่อใช่ไหม dungeon ในเรื่อง dungeon ในเรื่องต่อได้ของทรัพยากรเยอะๆมาอัพตัวละครก็มาวน loop ไปอย่างนี้วน loop ไปอย่างนี้วน loop ไปอย่างนี้ไม่ผ่านก็ไปลง พี วี พี หาเงินมาอัพตัวละครหรือไม่ก็เอาแต้มเนี่ยไปเปิดกล่องอุปกรณ์ระดับ อ่า เอส อาร์ ถึง LR ประมาณนี้มันจะเป็นการวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครแบบเน้นขยันหน่อยเนี่ยมันสามารถขึ้น LR ได้ในวันแรกแต่อย่างที่บอกสายฟรีเนี่ยอาจจะขึ้นได้ประมาณแค่ตัวเดียวหรือสองตัวเพราะว่าขนาดผมเป็นสายเติมเนี่ยผมก็ขึ้นได้แหละสามตัวนะครับแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ค่อยได้เล่นเลยนะส่วนใหญ่ผมจะไปเล่นใน stream สดอีกทีนึงผมจะแบบว่าลง stream เนี่ยแล้วผมก็จะพักแล้วผมก็จะไม่ค่อยทำคลิปเนาะแล้วก็ค่อยไปเล่นอีกทีนึงเนี่ยตอนใน stream ทีเดียวจะได้คุยกับเพื่อนๆด้วยประมาณนี้ตัวละครผมเลยอาจจะยังไม่ได้เก่งมากนะสังเกตนะครับมีแค่ LR ตัวเดียวนะครับแต่ว่าเหลือทำโลตัสแล้วก็เหลือทำตัวของมาร์สเนี่ยเพื่อขึ้นแบบว่าค่าความสัมพันธ์เป็นเลเวลสิบแล้วก็เลเวลสิบเนี่ยจะขึ้นระดับ LR ได้แล้วแหละนะครับเนาะแล้วก็ชามี่เนี่ยเดี๋ยวผมรอขึ้น LR อีกตัวหนึ่งแล้วก็จะฟาร์ม EXP เนี่ยยาวๆไปเลยนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆมีความเห็นยังไงหรือว่ามีเทคนิคอะไรเนี่ยสามารถแชร์ได้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ